สวัสดีค่ะ มาพบKuJuneอีกแล้วนะคะ กับKuJune Ford ปทุมค่ะ กับโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานี โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศมา ห้า ปีซ้อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ Ford Ranger ตัวนี้เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้ ที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ก็คือ ตัวนี้เลยแล้วก็จำหน่ายอยู่ที่ราคา เก้าแสนกับ สองพัน บาทนะคะ ตัวนี้ เราติดชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แต่ลูกค้าเลือก เป็นสีดำเงานะคะ กับสีบรอนซ์เงินตัวรถ พอมันเป็นสีดำเงามันดูหรูหราหรูหรามากๆเลยนะคะ แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ตัวนี้ก็จะมีแผ่นอะคริลิกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีไฟรูปตัว C ค่ะ ครอบไฟเลี้ยวตัวนี้เราก็เป็นดำเงาให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ตัด สีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินก็สวย แปลกไปอีก นะคะ ข้างล่างนะคะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวอ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider คิ้วล้อตัวนี้ลูกค้าเลือกคิ้วล้อขอเป็นแบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้ ยางลูกค้าเลือกเป็นยางแฮนด์คุกนะคะ เป็นลายดอกไม้ลายยอดนิยมเลยนะคะ ตอนนี้ลายดอกไม้ ตัวนี้ลูกค้าเลือก แม็กซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ สิบหก ก็ล้นๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ล้นๆจากตัวมานิดนึง เนี่ยอย่างนี้ตำรวจไม่จับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบแก้มครอบกระจกมองข้ามนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ มากับตัวรถตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมเพราะว่าเดิมๆจะเป็นสี โครเมียมนะคะฟิล์มเซรามิกเราติดให้รอบคันค่ะพร้อมกับกันสาดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ติดราวหลังคาเพราะว่าบางทีไม่มันไม่ได้ใช้ ติดไปก็บางทีก็ไม่มีประโยชน์ ด้านข้างลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็น ชื่อลูกค้าหรือลายกราฟิกอะไรที่ลูกค้าโปรดปรานนะคะ ถ้าไม่ชอบก็แกะออกได้นะคะ ตัวด้านหลังแล้วก็มีคิ้วล้อดำเงาเหมือนเดิมนะคะครอบไฟท้ายเราก็ดำเงาแล้วก็ลายกราฟิกด้านข้างนะคะ ก็ สาดให้มาถึงด้านหลังเลย สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะหรูหรา roll bar ด้านหลัง อันนี้ไม่ได้ติดตั้งให้ความจริงอ่ะถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ติดอ่ะทำให้เกิดการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเนาะ ตัวอ่า อ่ากันชนตัวนี้ก็เป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยมีเซ็นเซอร์นะคะ เราติดกล้องเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้กล้องถอยเนาะ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ สีบรอนซ์เงินพอแต่งเงาๆแล้ว ก็สวยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราติดกับชุด อ่าสีดำเงาเนาะ สีบรอนซ์เงินกับดำเงาพอเข้ากันแล้วก็สวย สวยไปอีกแบบหนึ่ง ผม ห้า ดี แล้วก็แถมให้ตัวนี้เนาะ ก็ ชอบสีไหนลายไหนก็ลอง request มานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ KuJune ด้วย ถ้ายังไงคลิปนี้ KuJune ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ